ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะค่ะ อ่า แอดคือแม่แนวนี้มื้อนี้เนาะค่ะ ก็คือเนื่องจากว่า อ่า เอฟ ซี พี่น้องทักเข้ามาหลายเนาะค่ะ มาถามแอดว่า แอดเรียกเก็บเงินบ่หรือว่ามิจฉาชีพ แอดก็นายนายเนาะพี่น้อง ไข่พร้อมไหมคะเนี่ย ว่าเป็นหยังคนเฮาจังจังคิดอยากทำลายกันขนาดนี้เนาะ ทำมาหากินกันดีๆ ไปไผไปมัน ถ้าซอยเหลือกันบ่ได้เนาะ หากินไผกินมันสิบ่ดีกว่าอยู่บ่เนาะค่ะ เอาแล้วแต่ไผมันคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง แอดก็บ่รู้จักสิว่าแนวใดคือกันล่ะเนาะค่ะ แอดให้ฟรีเด้อพี่น้องให้ฟรี แนวทางเฮากะมีเข้ามีหลุดพร้อมบ่แม่นว่า อ่ามันจะเข้าทุกมื้อเนาะค่ะ มื้อหลุดมันก็หลุดเอาแต่เป็นปุ่มอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ มื้อเข้าก็เข้ามื้อหลุดก็หลุดเพราะฉะนั้น อ่าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดก็บ่รู้จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด ใช้วิจารณญาณเอาเด้อค่ะ นะคะไข้เด้นี่พี่น้องไข้ช่วงขึ้นช่วงบ่ายอีก อากาศเปลี่ยนแน่แม่นโลดดอกค่ะบ่คือหมู่ ร่างกายบ่ค่อยปานใดเนาะค่ะ สู้ไปคือเก่าหั้นล่ะ ไข้ก็อย่ามันบ่ค้านไข้เนาะพี่น้อง มันบ่ค้านไข้ก็อย่ามันล่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะมื้อ วานนี้สามนอยเฮามีน้องตาได้อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะได้อยู่ที่ สองหนึ่ง อ่าถ้าตัดก็คือสองสามสามสองแล้วก็ศูนย์สองเนาะค่ะ ก็ ให้พี่ให้น้อง ก็เบิ่งเอาตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะของแอดเมื่อวานนี้ก็ จอบ่ได้เนาะค่ะจอบ่ได้ ของน้องต้าก็ได้อยู่ผู้เดียวของเซียนก็ได้ตั้งแต่เด่นเนาะค่ะ จอบ่เข้าคือกัน เพราะฉะนั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พยายาม อ่าคิดค้นแกะหาพะแฮงแล้วล่ะค่ะพี่น้องมันมัน บางครั้งสูตรมันก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ สูตรมันจะเป็นแนวนี้เป็น เที่ยวเข้าเที่ยวหลุดเนาะค่ะพี่น้องเที่ยวเข้าเที่ยวหลุดคือแนวทางของ สูตรเนาะค่ะเมื่อวานพิเศษออกที่เจ็ดสองหนึ่งเนาะค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ เก้าสามสองแปดเก้า สองศูนย์สองหกสองเนาะค่ะ เอ็ดไปขัดเอาผลมันอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนแล้วก็เข้าสู่แนวทางเลยค่ะพี่น้องค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ นะคะเบิ่งแอดยศเอามือเดียวว่าหันพี่น้อง อันนี้ของเซียนสารคามได้ศูนย์ ได้แปด นะคะ มาอย่างละรอบเจาะบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่หนึ่งศูนย์แล้วก็ของ น้องต้า ได้ที่ อ่าสองหนึ่ง แล้วก็สามสองเนาะค่ะสองสามเทีย นะคะสามเทียหนึ่งเนาะแล้วก็ ศูนย์สองสองศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ของน้องต้า จัดว่าเดินดีก็มูในช่องเนาะค่ะ แต่ของแอดนี่ เลขติดบนล่างเนาะค่ะ เมื่อวานห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้อยแรกกะหนึ่งมาสองครั้ง เจ็ดมาอยู่สองบนล่างห้าไม่มีไม่มาไม่เกิดนะคะ เขาเท่านั้นแต่น้อยแรกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของแอดว่างอยู่ที่หกกับเจ็ดเนาะค่ะ ยังเจ็ดหนึ่งยังสี่ละค่ะพี่น้องมันดึงหากันออกหากันดูดูได้ค่ะพี่น้องระวังตรงนี้เด้อนะคะ รู้สึกว่าจะเดินตรงนี้นี่เดินดูพร้อม เดินดู อ่าดึงกันกอดกันออกจังสี่นะคะ ตรงนี้ ออกบ่อยนะคะออกบ่อยแอดเห็นออก อาทิตย์หนึ่งสองเทียสามเทียเลยเนาะค่ะ ไปสู่แนวทางวันนี้เลยเนาะค่ะ ทั้งไข่พี่น้องนะคะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใจมันรักแต่มันแนวอื่นนี่ ว่างแล้วมือนี้เนาะค่ะ มือนี้แนวมักซื่อๆพี่น้อง นะคะ แนวมัก เอาเด้พี่น้องเป็นยังไงค่ะรอเวลานิดนึงเนาะค่ะย่างกี่หลายยักนาทีหนึ่งเด้อพี่น้องขอบคุณเด้อค่ะ ที่เขามารับชมที่เข้าใจและรูดและกะล่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเด้อค่ะเพราะว่าอ่ามันกติกาของทางช่องเพิ่นมันต้องไปแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดกะ เอาก็ต้องไปตามกติกาของเพิ่นคือกันเนาะค่ะ เอาพี่น้องเอา แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้อง คุณครูไปประชุมจะได้พี่น้องมีครูผู้เดียว แอดเฮียนติดโรงเรียนเนาะค่ะ <coughs> ค่ะพี่น้อง สัญญา สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เกิดแล้วก็สิแก่เนาะค่ะแก่แล้วก็สิเก็บพี่น้องค่ะ เก็บแล้วก็สิมันไปน้ำกันมองเดียวกันหมดตัว เอาสู่ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าเบิ้งของแอดมือนี้เลขติดบนล่างวางเด่นที่ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ อ่าเลขเด่นแอดว่างสอง กับสี่เนาะค่ะ สองกับสี่สามารถไปหากันสองหาสองหนึ่งสองเจ็ดได้เด้อพี่น้องออกกันดูแถมเมื่อวานนี้ก็รอบนึงแล้วนะคะ จับคู่มีสองเก้าสองหกสี่เก้าสี่หกสามตัวหางเดียวก็คือ สองสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะก่อนที่จะไปหอดแนวทางเล่าพัฒนามือแรงนี่ให้พี่น้องปังกับสูตรสามน้อยก่อนเด้อพี่น้องได้แอดใจพี่น้องแคปเนาะค่ะน้องตาว่างเก้ากับหกพี่น้องเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด หกห้าหกหนึ่งหกเจ็ดของเซียนว่างศูนย์กับเจ็ดศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าหางหางเดียวก็คือแปดศูนย์เจ็ด มื้อนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวทางน้อยหรือแนวทางเล่าพัฒนาเนาะค่ะ วันนี้จับคู่เด่นชนกันที่เก้าห้าจะไม่เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าจะเป็นสามน้อยเพราะว่าจะเป็นเล่าพัฒนาเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะแคปเอา จะได้เบิ่งแนวทางง่ายๆเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อนะคะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ แอดเห็นฝ่ามือเราคือยากน้ำล่มพี่น้องเมื่อวานล่มตีเอาว่าตายยังๆเนาะค่ะ อ่าหัวก็ลงมัดเลยเนาะค่ะเอาสู่กันไหมเอาสำหรับคลิปนี้ตีไว้สำนีสักก้อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ